สวัสดีจิกบาล
สวัสดีครับ
10 ปีผ่านไปขึ้นดีเดย์อีกแล้วเป็นไงบ้างคะ
แก่
แก่อ้วน
เหี่ยว
แล้วก็เสียงพังสุขภาพก็ทรุดโทรม พูดเล่นก็ดีใจครับได้มาเจอพี่ๆเพื่อนๆเก่าๆมันไม่ใช่แค่ศิลปินนะคือหมายถึงทีมงาน
ใช่
พี่ๆน้องๆแบบ
คือวันนี้เดินเข้ามาในงานรู้สึกแบบความบรรยากาศแบบเฮ้ย พี่สาวคนนั้นเฮ้ยพี่ที่เคยดูแลเราตอนนั้นอะไรแบบนี้รู้สึกว่า
อืม
บรรยากาศเดิมๆมันกลับมาเลยอะทันทีก็รู้สึกว่า
คือไม่อยากนึกภาพว่าวันนั้นมันจะแบบมันจะขนาดไหนอ่ะ
จะลงมาเต้นอยู่ข้างล่างแน่นอน
อันนี้ก็ไม่แน่เดี๋ยวดูสภาพก่อน
รู้สึกคิดถึงบรรยากาศเดิมๆไหม
รู้สึกไหมคิดถึงตลอดนะแต่ว่าไม่ได้ อาจจะไม่ใช่ว่าคิดถึงทุกวันแต่ว่าบางทีเพลงเหล่านั้นมิวสิกวิดีโอเหล่านั้นหรือว่าเรานั่งแท็กซี่เราไปผับไปอะไรแล้วเพลงยุคเราหรือแม้แต่เพลงที่เราเคยร้องเองเมื่อ10 ปีที่แล้วไงมันกลับมามันภาพมันไม่ใช่แค่เรากับแฟนเพลงอ่ะมันเป็นเรากับพี่น้องเลื่อมค่ายอะไรอย่างเงี้ยมันความรู้สึกมันก็ยังอยู่แต่อยู่ในเสียงเพลงแทนครับ
ต้องซ้อมไหมคะ
ซ้อมสิอีบ้า
ไม่ใช่ไง
<laughs>
เพลงแบบร้องกันมา10 ปีแล้วอะไรอย่างนี้
ก็ต้องซ้อมสิเพราะมันตีมันเป็น EDM ไงมันไม่ใช่ดนตรี
อ่า
ธรรมดาที่เราเคยร้องใช่ไหมก็แน่นอนก็เพื่อความสนุกสนานมันจังหวะมันสนุกอยู่แล้วมันก็ต้องมีพวก choreograph มีพวก
อ่าอ่า
blocking อะไรที่มันสนุกสนานเพื่อที่ให้อารมณ์คนดูตามจริงๆแล้วก็จะมาเล่าอะไรเดิมๆอะเนาะก็มันก็ต้องทำให้สนุกอะคอนเสิร์ตเสียบัตรมา
ชอบไหม
ชอบสิชอบรู้สึกดีใจที่สุกี้เชิญกลับมานะครับแล้วก็ ดีใจที่ได้เจอบรรยากาศเดิมๆมันเป็นบรรยากาศที่เราคุ้นรู้สึกว่ามันห่างไปนานแล้วว่าจากพี่ๆเดิมๆพี่ริก พี่น้อยยืนอยู่อีกมุมหนึ่งของห้องอะไรแบบนี้มันไม่เห็นแบบนี้มานานแล้วว่าเรารู้สึกว่าวันนี้เรากลับมาว่าภาพคอนเสิร์ตวันนั้นมันจะต้องรู้สึกอบอุ่นเหมือนสมัยที่เราเริ่มทำงานใหม่ๆเมื่อ10
อืม ใช่
ปีที่แล้วอะ
ได้ฟังเพลงแล้วชอบไหมคะถ้าเทียบกับเวอร์ชันเดิม
เพลงตอนนี้ยังไม่ได้ฟังพวกเพลงคลาสสิกของเบเกอรี่ที่มารีมิกซ์อะตอนนี้ยังไม่ได้ฟัง
ตอนนี้เราเพิ่งได้ฟังแค่ที่ในโชว์วันนี้อย่างเราก็ได้ฟังคนข้างล่างอย่างคิวก็มีกันและกันอย่างพี่ตอง
อืม ใช่ แต่เชื่อว่านี่เป็นแค่
นี่ยังไม่สมบูรณ์หรอครับ
จุเขาเรียกว่าอะไรอะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มแบบแค่ว่าเออมันประมาณนี้นะแต่วันจริงมันจะต้องโอ้
ไหนๆยังไม่ได้ฟังแล้วอยากให้เพลงไหนเราฟังที่สุดในความรู้สึกของเรา
โหเยอะไปหมดนะ เยอะไปหมด จริงๆสิ่งที่น่าฟังคือพี่โอทีชัยเดชร้อง EDM เนี่ย
กูอยากฟังว่ะ
เลิศนะ เห็นภาพไหมเสียงกีตาร์พี่เขาแล้วก็เป็นแบบ แบบ
ไปประตูกันดินชายต้นไม้
เนี่ยอันนี้ดูน่าสนใจ
แก้วน้ำจนทำอะไรคงไฟ น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ
มากันเยอะๆไม่จำเป็นว่าต้องเป็นวัยเราหรือแฟนเพลงของเบเกอรี่หรือแฟนเพลงของ LOVEiS หรืออะไรก็ตามแต่คือเด็กยุคใหม่อะไรที่รัก รักปาร์ตี้รักความสนุกสนานเนี่ยชวน ไม่ต้องชวนเพื่อนมาก็ได้ชวนพ่อชวนแม่มามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันได้กายบริหารมันได้สูบฉีดมันได้รำลึกมันหลายอย่างมันแบบมาเฮ้อะ
เออ
อ่ะเอาเชิญต่อ
ก็ 19 มิถุนายนนี้ B-Day Dance Party Concert นะครับ แน่นอนก็มันเป็นธีมเรียกว่าคืนสู่เหย้าสักทีหนึ่งอ่ะ 20 ปีเบเกอรี่รวมตัวกันนะก็อยากให้ทุกคนมามีความสุขด้วยกันโดยธีมของงานครั้งนี้มันเป็นเพลง dance อ่ะทุกๆ ครั้งที่แบบว่ามารวมตัวกับคอนเสิร์ตเบเกอรี่มันก็จะแบบว่าแยกกันไปแยกกันมาแต่วันนี้ทั้ง 3 คนหัวหอกพี่สุกี้พี่บอยสมเกียรติรวมตัวกันมาทำEDM ด้วยกันแล้วเอาพี่ๆน้องๆกลับมารวมตัวกันนะก็เราก็อยากเจอคนที่เมื่อ 10 ปีที่แล้วเรายังเจอหน้ากันอยู่ ครั้งนี้ก็ผ่านมาอีก 10 ปี อยากจะให้กลับมาเจอกันรวมถึงพาลูกพาหลานพาน้องๆชวนเพื่อนๆมากันครับ